นี่ครับบริเวณ วัดนะครับที่คำชะโนดนะครับอันนี้ก็จะพาทุกท่านมาที่คำชะโนดนะครับ มาดูกันนะครับว่ารอบบ่ายนะครับของวันเสาร์นะครับ วันนี้วันเสาร์ครับ นี่คือบริเวณข้างนอกลานจอดรถนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาคำชะโนดนะครับ ข้างนอกนะครับ หลังจากจอดรถเสร็จนะครับ นี่ครับ นี่คือบริเวณก่อนเข้านะครับ มีร้านค้าเยอะแยะนะครับ บริเวณก่อนที่จะเข้าไป รับบัตรคิวนะครับ นี่คือ
แล้วที่สองลาตัว
ครับ ตอนนี้กำลังรอคิวนะครับ รอบัตรคิวอยู่นะครับ เดี๋ยว ได้คิวเราจะเข้าไปอีกรอบหนึ่ง คนไม่เยอะนะครับ วันนี้คนไม่เยอะ คนไม่เยอะ ขนาดว่าคนไม่
นั่งก่อนนะคะท่านที่มาใหม่ที่ไม่ได้นั่งฝั่งนี้นั่งก่อนนะคะ
เข้ามาถึง บริเวณด้านหน้าแล้วนะครับ ต่อไปจะเข้าไป วังนาคินนะครับ ยูทูบเบอร์น้อยก็มานะครับ กำลังจะเข้าไปนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
ตอนนี้กำลังกลับนะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปไหว้ปู่เรียบร้อยแล้วกำลังเดินทางออกมานะครับ แดดร้อนมากครับด้านนอก แต่ว่าด้านในเย็นสบายนะครับ
นะครับวัดที่จะลงออกหน้าวัดนะครับเจ้าหน้าที่ที่ทหารก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตรงจุดได้เลยนะครับ
อะไรลูก
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ